แบ่งออกเลยต้น
แบ่งไหม
พี่แอนลองดิ
มะเขือเทศก็แบ่งนะแบ่งเป็นต้นแบ่งครึ่งออก
ไม่เราเป็นผู้ช่วย
ต้นก็ได้
เราไม่ได้เป็นผู้ปลูก
เดี๋ยวพริกมันจะออกกิ่งเยอะนะอย่าปลูกอย่าปลูกเยอะ
เราช่วยช่วยเก็บ
นี่
คิดเอามีดให้หน่อย
อัน นี้ไปปลูกที่อื่นได้อีกเนี่ย
ช่วยเก็บช่วยถอดถุงให้
เพราะมันแตกใบมันออกเยอะมาก
ออกเยอะนะ
ยา
ปลูกห่างๆเลย
เราปลูกเยอะๆพริกเราจะได้ตากก็ไว้กินพริกแห้ง
เออ
เยอะอยู่แต่ว่าแปลงเรามันไม่เยอะแปลงเรามันมีแค่นี้เราปลูกพริกเราต้องปลูกบ่
ลงมากันแม่
มีไปทำไมล่ะ
ครัว
มีทำไม
ก็นี่ไงแบ่งครึ่งไง
บ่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 จะสิมาอย่างน้ำอันนี้ก็มันสิแค่น้ำตายแล้ว
มีดมานะคะ เราก็จะ
ว่ามันสะ มันว่ามันสวนผักมันสระน้ำได้หั่นน่ะใส่ลงไปน้ำหั่น
มันพอเนาะ
มันก็โพดเด้หั่นมันสิโพดน้ำมันสิตายน้ำจังซี่ล่ะค่อยว่า
แปลงนี้อะไรคะ
เจ้าเข้าใจบ่ว่าเวลาเวลาหดผักนี่นะเขาจะหดแค่ให้มันชุ่มๆแล้วก็ให้รากมันออกไปหาน้ำอันนี้ล่ะเฮ็ดให้น้ำ
ไม่ได้
มะเขือมันดูถุงใหญ่ไปไหมอ่ะ
อ่าพริกไอ้มะเขือมันเป็นเครือดิ
เอาพริกหยวกบอก
ไม่ไม่มะเขือเทศเราใช้ไม้ตั้งขึ้น
ตั้งเอาเหรออ๋อ
มะเขือเทศ
ทำเป็นโรงเรือนเลยไง
มะเขือเทศเนาะ
มะเขือเทศใช้ไม้ตั้งขึ้น
มะเขือเทศนะคะ มันมีสี่ต้นนะคะ เราก็จะแบ่งครึ่งนะคะ
มันหลายโพดบางทีกระดาษน้ำมันก็พอแล้ว
พี่พ่อแล้วผู้
แบ่งเป็น
พริกเกลือเนี่ยมันต้นใหญ่เลยนี่
นี่หรอ
อืม
เราไปเอาไปแช่ตรงไหนบอ
อ่ะนี่บอก
เอาแซมเนี่ยตั้ง
ยังเหลือเด้อพริกยังเหลือเด้อนี่พริกนี่
อ่าอ่าพริกมันมีที่ปลูกเยอะอยู่
อันนี้นะ
ใส่กลางไว้หันมาด
มะเขือเนาะ
อ่ามะเขือเทศ
แม่กลางใช่ไหมเออหันหลักนั่นแหละตรงกลางเป๊ะเลย เดี๋ยวมันก็สีใหญ่ขึ้นเป็นพุ่มบัดทีนี้จับงานปั่นดำหน้า
ปลาดาทางนี้ก็มีอีกเด้อ
มะเขือเทศ
จิ้มดำหน้าเลยไหม
เอาสามแถวพ่อเฮา
เออปลาดาเอาออกไหม
ตรงนี้มัน
อันนั้นมันสามต้นบ่
กินใบเบิดกับเบิดตัว
เราใส่สามต้นบ่
แบ่งครึ่งไหม
เดี๋ยวมาลุ้นกันต่อนะว่าจะปลูกองุ่นที่ไหนนะฮะ
องุ่นด้วยเหรอ
มันก็จะขาด
ยังไม่รู้จะปลูกตรงไหน
นู่นเขา
มาลุ้นกันว่าเราจะปลูกองุ่นตรงไหน
อาจจะ
เจ้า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 
เออ
เดี๋ยวอันมาคิดง่ายเฮานี่เดี๋ยวมันเป็นมาเดี๋ยวนี้เดี๋ยวพูดเดี๋ยวเลย
แล้วมะเขือเราอะปลูกตรงไหน
พริก
เดี๋ยวขอขอแป๊บนึงขอแป๊บขอแป๊บนึง
ไปดาจอไหม้ไปแล้ว
อ๋อเอาเอาเข้า
เอาจริงๆเป็นการท้าทาย
พริกกับปลูกที่มันที่บ่เป็นมา
พริกเกลือนี่มันสูง
มันพ่อกระเทอ
มันพ่อกระเทือน
เอาใส่ไปเลย
พูดตายเตะเตะ
พ่อกระเทินพ่อกระเทินกระเทินอันนี้เด้ปูมาอันนี้เนาะอันนี้เนาะขนาดนี้เนาะ
ปลูกริมน้ำมูนี่ไหมต้นแค่มันเป็นแค่ม่วงแค่ต้องพริกหยวกไม่ต้องพุดใส่กระถางให้มันกระถางใหญ่ๆให้พวกนี้บ่ตัวแปลงให้มันน้อยโพด
ได้โชว์
มันต้องเป็นกระถางใหญ่ๆอ้วน
อันแปลงนี่นะจะปลูกประเภทหอมหอมผักแพ้วสะระแหน่หอมเปรย์หอมป้อมผักชี
มันมีไงแต่ว่าที่
เอาเมื่อวานหรอปะปะเม็ดมันก็สิหลาย
ก็เลยเวลาวาน
เลยเวลาวาน
ต้นเดียวอะ
ปลูกเป็นแถวสวยงามไม่ได้คุณนายเอ้ย
ย่า
เฮ็ดผู้ให้ก็ยังอะไรใหญ่
เอาเอาเอาพริกไปทางนี้มั้ง
มันยังตรงนี้ยังไม่เต็มนะก็ได้ก็ปลูกสามสามแถวก็พอ
เอากี่ต้นเอา
ยังอ่ะ
เอาไปสามารถมาคิดมากมาคิดอันนี้คิดว่ามันหลายนะ
เนี่ยคือมา
เอากี่ต้นไม่ได้
สองแถวพอไหมไอ้ป้าแถวบ้านเพราะว่าก้านกิ่งมันเยอะไง
กิ่งมันเยอะ
เอาไป
เดี๋ยวมันแตกกิ่งเยอะมากเลยมะเขือเทศ
เอาอันนั้นมามาเอาเพื่อเริ่มบักกะเพราพอ
เอาแล้วมันเบิดเลย
เอามาคิดมาเอามาคิดมาพูด
เอามาเลยเหรอ
เออพูดมาคิดเสียอันเอาเอาอันนี้เอาไปพูดให้เจ็บประดาค่อยละพูดมาคิดเสียขนาดนี้
เออแปลงนั้นปลูกมาพริกจ้ะ
ไหนมาพริกคืออะไร
มาคิดมาคิด
พริกก็พริกหมกพริกหมกพริก
มาคิดบางคอยเอิ้นมาคิด
มักเพชรมันเอิ้น
เอิ้นมาคิดมาคิด
ยังไม่กินยังไม่ชินน่าจะรู้
ชินแล้ว
มาดามโจม
อันว่าเลยว่าว่าเลยว่าเม็ดเกลกับเม็ดเท่าเนี่ย
คุณนายตื่นสายตื่นสายไปตื่นสายมาบนตื่นเลย
ไม่ตื่นแล้วคุณนายตื่นสายเรา
นี่ถ้าหากว่าเราเอาดินใส่ตรงนี้นะอย่างคุณตื่นสายแล้วก็เก็บตรงนี้ได้เลยเอาปลูกดินมันกระถางมันหลบเพราะมันหนักกระถางก็สิบ่ล่มไอ้
ถ้าดินเทใส่ลงนี้เนาะ
ไปบอกที่ดาวดินจะลงหลอกลงหลอกที่สองใส่ลง
เดี๋ยวเราบอกคนโคตรน้ำใส่บุญเจ้าได้สงกรานต์ละ
แล้วองุ่นล่ะทีนี้
องุ่นก็คงจะสองมุมแหละ
ขุดหลุม
องุ่นน่ะพูดทั้งนา
มันต้องใช้เวลานะเพราะว่ามันไม่ใช่ธรรมดานะ
องุ่นต้องพูดทั้งนานะมันจะงาม
ข้างหน้าไหนถึงข้างหน้ามันเด็ก
เอาข้าวเห็ดได้นี่
ได้ได้ต้นนี้ย
องุ่นองุ่น
มาทำแม่มาทำแม่มาสั่น
แบบนี้
เอาหดมาหดมา
รำไร
ออกแม่คนอยู่ทัน
เดี๋ยวต้องไปแจง
ปลูกปุ๊บกินปั๊บ
เดี๋ยวนะเอามาอีกเธออีกตัวหนึง
มะเขือกับพริกเราปลูกปุ๊บก็ได้กินลูกปั๊บเลย
มันต้อง
แป้งของเรามันน้อยเกินไป
มันต้องกระจายอย่างนี้นะรดน้ำน่ะเสียห้องเจ้าของ
เออแล้วกล้องค่อยไปไหนอ่ะ
นี่ไง
ใครเอาบ้องป้าไปไหน
เสือนั่นไงเสือถือ
ตกใจว่ากล้องหายไปไหนวะเนี่ยก็อยู่มากล้องมันหาย
เพราะว่าอยู่ใกล้
นี่ไงคะย่าปลูกปุ๊บกินปั๊บอ่ะอืมอืม
แล้วไปไหนต่อป้า
เดี๋ยว
ผูกยาไปเหรอ
ไปก่อน
พักพักก่อนพักไปลองที่ต่อไป อันนี้ต้นนี้มันใหญ่แค่ไหนอยากจะรู้เลย คุณจะไปเชิดหางดู
จะ
มันจะโตได้มากขนาดไหนต้นนี้น่ะ
ต้นไหน
ต้นเขาบอกว่าพวงแสกเหมือนกันแต่ว่าคนละแสก
อ๋อ
พวงแสกตรงนี้น่าจะน่าจะเป็นต้นแสก
อันนี้
เป็นต้น
ต้นอันนี้ป่ะ ท่วมหัว
ทุ่มหัวป้า
ท่วมหัว
ต้องทำนั่นน่ะทำซุ้ม
มันมันบ่ได้เป็นเครืออันนี้มันเป็นต้นต้นอื่นแล้วก็มันดีออกดอกนี่ละ
ต้องหาที่
แล้วเอาไปมันสูงเท่าไหร่แค่นั้นแหละ
แล้วก็ไปเสิร์ชหาดู มากับพริกไปจะแสบแค่นี้
นี่เราไปกินก๋วยเตี๋ยวหน่อย
นี่นะคะ เอฟ ซี ปลูกแล้วก็ รัวกินได้ของเรานะคะอยู่
ทุกวันนี้ก็ให้อาหาร
หาแล้วนะคะ ช่วยเขาปลูกผัก เสร็จแล้วเราก็มามาเฝ้าโดม เหมือนเดิมนะคะ หน้าที่เราอยู่ที่โดม นะ เอฟ ซี เราก็ ไปนั่งเฝ้าโดมเหมือนเดิม ผ่าน ซุ้ม เดินเฝ้าโดมนี่ละต้นไม้ อันไหนเขียวก็เขียวนะคะพี่เนาะ อันไหน ร้อนมันก็แห้งแล้งนะ อะไรไม่บุญนี่นะ เฝ้าโดม อากาศร้อนมากนะคะพี่คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะพี่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้คนเฝ้าโดมด้วยนะคะ คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ